โอ้สักไล่เฮ้ย ใส่ดูหันมาดู โอ้ มันมีคนจับทางวันไหนหลีแต่ละมือ สักวันไหนเนี่ยเมื่อวานเหรอ
เมื่อวานครับใช่
โอ้
นี่มันเป็น ลายอาจจะดูแบ๊วๆนะครับแต่มันแบบ
แอปเปิลเนาะ
สัก สักแต่มึงไม่ต้องพูด
แอปเปิลเนาะ
เจ๊ เจ๊
คนหล่อๆคนแมนๆที่ไหนก็จะไปสัก ไอ้ผีเสื้อ ผมถามไปเดียว
ผีเสื้ออัน ผีเสื้ออัน
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตออกมานี่หน่อย อ่าเนี่ยอันนี้คนแมนเนี่ยคนผู้ชายเป็นแมนเขาสักกันนี่แบบนี้ นี่ฮะสุนัขจิ้งจอกอะไรทำไมไม่สักวะ
เนี่ย ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักการตลาด
ฮะ
ยังไงฮะ
ถ้าเดินไปหาสาวๆสวยๆเขาจะไปดูเรื่องรอยสักแบบนี้น่ะ เขาก็จะมองอุ้ยพี่ทำไมรอยสักน่ารักจัง
เฮ้ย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  มองการไกลไว้ไอ้หมอเนี่ยเฮ้ย
มองการไกล เอ้า เฮ้ย
อะไรครับ
กูจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะมันไม่เหมือนกันทุกคนนะ
เอาทำไมครับ
เอาไอ้แซกสักมาวันนั้นน่ะมันสักอยู่ตรงท้องมันเนี่ย
อ่า
อะไรฮะ
มันสักลายเถื่อนเลย
ลายลายอะไรครับ
วัน
สั่งว่าอะไรฮะ
มันสักมันสักเป็นลายเถื่อนเลยแล้ววันนั้นมันเดินไปอ่ะเขาบอกว่าต้องสักแอปแบบผู้หญิงถึงจะเข้าหา
อ่า
อ๋อ
แม่แดงเดินเข้าหามันเลยวันนั้นน่ะ
ก็นี่ไง
ขนาดสักอยู่ข้างในนะไม่ได้โชว์เหมือนพวกเรานะ มันสักอยู่ข้างในแม่แดง
เอ้า
เปิดเหิดขอดูหน่อยแล้วลูก
เอ้ย แสดงว่าแม่แดงนี่น่าจะเห็นมาก่อนหน้านั้นแล้วความน่าจะเป็น
เห็นตรง เห็นของไอ้แซกกันเหรอโอ้ไม่นะ ไม่นะ โอ้ไม่
อันนี้จอวัตถุโบราณก็ไม่บอก
โอ้ไม่ไม่ โอ้ไม่ ว่าบ่อยากขึ้นภาพเฮ้ย
มาไหมวันนี้มาไหมมาไหม
บ่มาบ่มาดอกอืม
เฮ้ย ป่วยป่วยป่วยเห็น
ป่วยป่วยป่วย
เออป่วย
ไปอันจำศีลอยู่วัดกับส่งส่งเงินมาให้เฮา อืม แม่แดงปากมาให้นะแม่แดงนั่งสมาธิจำศีลอยู่เนาะ
อย่าบอกนะ ฮะ นุก
เฮ้อ
อย่าบอกนะว่าว่าเอามาแต่ตู้บริจาค
ครับ
ไอ ไอช่วงนี้วงการพระเหลืองยิ่งสะเทือนอยู่
อันนั้นมันก่อนที่จะเกิดเหตุวงการพระเหลือง
อาจจะไม่อ๋อเออโล่งใจหน่อย
ก่อนก่อนอืมเออแม่เออแม่แม่แม่แดงอาจจะทำก่อนแล้วแต่รอดมาได้ไง
เดี๋ยวไม่ใช่ แม่แดงอาจจะมีเวลาที่คิดถึงกันแล้วก็เลยส่งเงินมาให้เฉยๆครับเออใช่เออ
อ๋อมีเวลาคิดถึงกันในช่วงที่ไม่ได้นั่งสวดมนต์เนาะ
ใช่
เออเอออันนี้ป่วยป่วยวันงานวันก่อนงานก่อนก่อนนู้น
อ่ะ
ขอกำลังใจแม่แดงหน่อยแม่แดงตอนนี้ป่วยมากเลยไม่มีไม่มีแรงเลย
ไม่มีแรงเลยแต่
แต่ก็ปากเขามาเนี่ยอยากจะได้คลิปอยากนั่งดูคลิป
นี่เหรอเขาว่าสีกาแดง
อิ่มแล้วบ่ยาย อิ่มไปอิ่มไป คนอื่นเขานั่งถือโทรศัพท์นั่งโบกไม้โบกมือเนาะ ผมหันไปเห็นยายแดงเนาะเอ้ยยายยายยายดำเนาะมองหันเนาะ
ไม่ใช่
ฮะยายดำยายดำยายดำ
ไม่แต่พวกผมเรียกแกยายดำแกรู้มันเป็นศัพท์ไงแต่ตอนเนี้ยไม่ใช่ดำธรรมดาแล้ว
เออ
ไม่ได้ดำธรรมดาแล้วตั้งให้ใหม่แล้ว
ดำอะไรฮะ
ดำอะไรฮะ
ดำสตรีมครับผม
ดำสตรีม
เอ้าก่อนจะชื่อว่าดำสตรีมเขาเคยชื่ออะไรมาก่อนครับ
ดำตาโล
รู้ไหมทำไมแกไม่ถ่ายคลิปตอนพวกเราเล่นคอน
ทำไมฮะ
โอ้ตั้งแต่ก่อนซาวแล้วปกติก่อนซาวตั้งแต่ตั้งแต่รถมาถึงจนกลับ
ทำไมฮะ
ไลฟ์สดตลอดแล้ว
ผมจะบอกไงเด้อ ผมบอกไงอีหลีเด้อ ไม่ต้องดูเจี๊ยบ ดูดำนี่ ไปดูผมเตะบอลอยู่รังสิต
อ่า
แข่งบอลวันนั้น ไอ้นักบอลทีมผมอ่ะ พี่ ผมเข้าไปดู เอฟ ซี คนหนึ่งอ่ะ แล้วซื้อยังก่อไอ้ไอ้ไอ้ยังน่าซื้อเฟซอ่ะซื้อเฟซแล้วแม่ซื้อ
พรหรือเปล่า โอ้ยเวจูเสียนอะไร
เวจูเสียนไอ้เวเวเวยังไงล่ะไอ้ โอ้ย จังเลยไปเบิ่งบอลแนวไหนซุ่มแต่ไอ้ผู้เดียวด้วยนี่ มันจะมีช่วงที่พวก ผมยิงเข้าไงแล้วพวกเราทุกคนเนาะ
อ่า
พวกเราทุกคนจะมาเต้นอย่างนี้นะเต้นทุกคนก็จะจับพวกพี่ป๊อปก็จะมาจับ
อ่าอ่า
อ่าเต้นพายเรืออะไร
ยายดำซูมกูเต็มเลย ปึ๊บกูเต้นอยู่ผู้เดียวสิ เมื่อกี้ผมจะพูดว่าคนอื่นเขานั่งดูเนาะ ยายดำแล้วยุงสิแล้วมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หิวหรือเปล่าเนี่ย
เอออันนี้มึงหิวหรือเปล่าครับเพื่อน
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นดิ
โอ้โห กรอบไหมกรอบไหม อย่าอย่าพูดมันโดนอากาศโอ้โห
ไม่ มันดูอากาศมันดูอากาศ
เออ
ใครว่าไม่เหนียวก็ไม่ใช่ไหมใครว่าไม่ใครว่าใครว่าเหนียว
เฮ้ยมันมันกรอบมันกรอบขนาดไหนลองกินดูสิมันกรอบมันกรอบขนาดไหน
ผมจะบอกให้ถ้าผมทำแล้วอ่ะ
อ่า
ร้านนายจ้างผมมาด้วยนะ
ป้ากรอบไหมกรอบไหมกรอบไหม
โอ้
เสียงดังเหลือเกิน
นักนักนักรีวิวนะ
เอ้ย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  พรุ่งนี้ไม่จอดเซเว่นแล้วนะ
ทำไมฮะ
กูไม่ซื้อหมากฝรั่งแล้วกูมีแล้ว
ฝนมันตกฝนมันตก
พูดเล่นพูดเล่น
ฝนมันตก
มันฝนตกเนี่ย
เออ
เอาไหนมันมีโต๊ะไหนโต๊ะ <laughs> โอ้ยกูไม่อยากเห็นเดี๋ยวเขาจะมาจ้างโกจิดากู
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ไหนไหน
เหล้าปั่นล่ะ
อันอันนี้เป็นเป็นผลไม้ปั่นไม่ใช่เหล้าปั่นมันเป็นผลไม้เออผลไม้
เออผลไม้ปั่น ไม่
ไปไปชิมไปอีหล่าลูกไปชิมลูก
กูไม่ดู
กรอบเหลือเกิน
เฮ้ยไปอย่าไปทำอย่างนั้นสิวะเดี๋ยวเขาเข้าใจผิดกันพอดี
โอ้โห อร่อยอร่อยอร่อยเคี้ยวนานทน
ไม่มาอร่อยมันทำมานานแล้ว เอ้ยไม่ใช่มาเขาทำมานานแล้ว ทำมานานแล้วนะครับแล้วมันมาโดนอากาศแล้วมันเป็นอากาศช่วงฝนตกพอดีไงเออมันชื้นมันชื้นมันชื้น
ชื้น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 มันชื้นแบบนี้แหละ
เออเนี่ยดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหิวหรือเปล่าเนี่ย
ก็บอกแล้วก่อนมาให้ทานข้าวด้วยกัน ฮะเออนี่ของพี่อมร
เลย
ห้ามขายห้ามขาย
ว่าพี่ขม
ห้ามขายห้ามขาย
มันขมเลย
ถือว่าให้เกียรติสถานที่ด้วยนะห้ามขายนะครับ
พี่รักผมไหม
อ้าวพี่เบิร์ดพูดขนาดนี้แล้ว
พูดขนาดนี้แล้วให้โอ๊ตสินะจริงอ่ะ
เฮ้ยก๊อต ก๊อตเป็นเศร้าๆอ่ะนี่ก๊อตเป็นเศร้าๆอ่ะ
ไม่เศร้าได้ไงเมียมันนั่งรออยู่ในห้องน่ะ
พี่ถามอยู่เฮ้ยก๊อตทำไมเมียหน้าบูดจังวะ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฮะ
ฮะ กับแก้มเหรอโอ้ยไม่เหนียวดูอย่างงี้ไม่เหนียวเลย มันโดนอากาศอุ้ยอันนี้ร้อนๆเลย
ฮะ
ร้อนๆเลย โอ๊ยไม่เหนียวไม่เหนียว
ตากแดดมาหรือเปล่า
เดี๋ยวมันหิวหรือเปล่าหรือมันอะไรเนี่ย มึงกินข้าวมาหรือเปล่าเนี่ย
เออดีดีอันนี้ดีอันนี้ดี
ป้อนหน่อยป้อนหน่อยป้อนหน่อย
เฮ้ย เอ็มทำดนตรีแบบเมื่อกี้ดิ
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
เป็นไงอร่อย
ดนตรีเหมือนจักจักบงวงเลยไอ้เอทำเลยมึงทำดิทำดนตรีอะไรเมื่อกี้ดิ
อร่อย แล้วตียัง ลงนะแม่ลงนะแม่ลงขอดนะแม่ อืมทำนี่ละ
ฮะ
หาเขินพ่อพ่อ นะครับก็กราบสวัสดีเป็นทางการครับพวกเราลิสแบนด์แล้วก็นุกปายครับค่ำคืนนี้มาร่วมมีความสุขด้วยกันกับพวกเรานะฮะก็อาจจะหยอกล้อกันนิดหน่อยอย่าโกรธอย่าเคืองกันเลยนะ นะครับอย่าโกรธอย่าเคืองกันเลยนะครับสำหรับอาหารที่ร้านเมื่อกี้ก็อร่อย แต่ว่ามันโดนอากาศนิดนึงมันก็เลยเป็นงั้นก็ต้องรีบกิน
ใช่ครับเพราะว่าวันนี้กรุงเทพฝนตกทั้งวันเลยครับ
ฝนตกทั้งวันนะครับอ่าตอนนี้พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าน่าจะสี่เดือนนะครับพายุเข้าสี่เดือน
ใช่ครับ
ไปดูช่องไหนวะ
เออ
อะไรนะครับ
ไปดูช่องไหน
ช่องวันครับ
เฮ้ย ทำไมฮะช่องวันมีอะไรฮะ
สิงโตลำซิ่งครับเดี๋ยวปล่อยแล้ว
เฮ้
ฮะ ฮะ
เออวันนี้วันเสาร์
ฮะ
พ่อครู
โอ้ยอองตรงเด้อ
อะไรฮะ
กัดคู่กับคู่เหรอวะ
ครับ
จะอย่าอย่าไปดราม่าผมนะผมพูดเล่นเฉยๆนะ การแสดงนะ กำลังมาแรง เออคู่กับคู่เหรอเว้ย ไปไปยอมผมลงกระโดนโกนหนวดกระจบแล้วดึงมาได้เบิดอ่ะ ไปไปยอมผม ไปไปยอมผมนุ่งกระโดนโกนหนวดเอฟที่เฮ้าอ่านเทียนเป็นอีนางมันทองนางสองใจนะกลับมาเบิด
ครับ
ไอเนี่ย มันรู้ไม่จริง
ยังไงฮะ มีสิบใจ โพดโพ
อีวาสนา เลี่ยงเสียเขาสุกเนาะซุ่มสูนี่
<laughs>
เอาโอเคครับ คุยนานแล้วครับเดี๋ยวเพลงมันจะโดนตัดไปเยอะกว่านี้
ตัดไปเยอะแล้วฮะ แล้วเราจะไปจวดเลยไหมล่ะ